อ่านกั้างตให้เหมือนกันคือูหรือว่างไงทเ็ความต้ใจ่อยกอแก็ขัได้ก็เรียนเรื่อยอตั้งแต่ตอนตอนช่วงโควิดพอตอนนั้นเราก็ได้มีโอกาสต่ว่าเราไม่ได้บอกใครอะไรงค่ะก็ก็ไม่จบตอนแรกก็ค่อยค่อยแจ้งอีกทีนึงตอนที่จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมก็จะแบบว่าไอ้ต้องหัไอ้้องหันย่งมีเวลาตอนไหนมาเรียนหรือ่นั้นตอค่ะไม่มีเวลาหรอกค่ะแต่ว่าก็ต้องพยายามแบบแล้วก็ได้ทางอาจารย์ได้ทามหาวิทยาลัยที่ช่วยด้วยแล้วก็ได้รุ่นพี่ที่แบบเหมือนเราคอยเป็นกําลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็ช่วยกันผลักกัน อย่างที่เขาบอกว่าเราพบคนดีเราคบบัณฑิตเราก็จะเจอเพื่อนแต่ละคนที่นำพาไปในสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมคือยากไหมทุกอย่างคันเหนื่อยมากทอ้อมากยากมากแต่ว่าเราก็จะมีอาจารย์มีพี่ๆในคลาสที่เราเรียนด้วยกันเขาก็จะช่วยกันที่แบบเป็นแรงผลักดันให้กําลังใจซึ่งกันและกันซึ่งเพราะว่าอย่างตัวเราทํางานหนักแล้วใช่ไหมคะ แต่เราก็จะมีรุน่นพี่ที่เขาแบบโอ้โหมีบิส i n e มีกิจการทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศเขาก็ยังแบ่งเวลาได้ทุกคนก็พยายามที่จะเอาใจช่วยไปได้วยกันให้จบอะค่ะก็คือเป็นจริงๆรัฐศาสตร์เออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนกับอยู่แวดล้อมทั้งบริหารทั้งเอกชนด้วยทั้งเรื่องของรัฐด้วยแล้วก็การบริหารทั้งเรื่องทรัพยากรบุคคลหรือเรื่องการเงิน คือมันเร ok ียนครอบคลุมในทุกๆด้านหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าอย่างตอนตรีเนี่ยขวัญก็เรียนนิเทศตอนโทขวัญเรียนบริหารเพราะฉะนั้นตอนที่ขวัญเรียนเอกขวัญก็อยากเรียนอะไรที่มันสามารถครอบคลุมไปในเรื่องที่เราไม่รู้ให้มันลงลึกขึ้นได้คต่ว่าจะเป็นเาันจังหญิงนิพาอะไรอย่างเงี้ยก็ศาสตร์เยก็เรื่องเรื่องในอนาคตก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ประโยชน์ของการเรียนก็คือเราได้อะไรจากสิ่งที่เราเรียนก็คือขวัญได้มากกว่าการที่ว่าขวัญ เมื่อวานตอนที่เราเรียนตรีหรือว่าตอนที่เราเรียนโทมันเป็นศาสตร์อีกแขนงหนึงน่งในสิ่งที่เราจะต้องเติมเต็มาหาสมองให้กับตัวเราอะค่ะแต่ว่านานคตเนาะที่ขอบอกไม่แน่นไไก,การเมืองอะไรไม่รู้ว่าคือเรื่องการเมืองขวัญไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวอะไรตรงนั้นหรอกเพราะว่าเออมันเป็นเรื่องที่เรายังคาดเดาไม่ได้ค่ะแต่สิ่งที่เราคาดเดาได้ก็คือตอนนี้เราเอาความรู้ของเรา มาประกอบกับวิชาชีพในเรื่องของเครื่องสําอางในเรื่องของการกระจายส่งออกต่างประเทศหรือว่าการดูแลสัมมาอาชีพของเราให้มันมันอยู่ได้ยาวแล้วมั่นคงขึ้นดีกว่า <c oughs> <c oughs> คุณแม่ภูมิใจแม่แม่อะไรบ้างคุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อก็ก็ภูมิใจเพราะว่าเหมือนกับเกาะที่ขะเรียนนะคะเราก็ถามคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่คือขอนโตมาโดยการที่คุณแม่กับคุณพ่อไม่เคยประครับ แต่ก็จะพูดว่าอะไรควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ตัวเราเองอย่างอย่างขวานขวานคิดว่าเราคือลูกคนสุดท้องนะคะเราก็อยากจะทำอะไรที่มันสูงสุดในเรื่องการศึกษาให้กับคุณพ่อเราคุณแม่เราอย่างคุณพ่อขวานนะเราเราไม่มีโอกาสทำให้ท่านเห็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นขวานเหลือแค่คุณแม่คนเดียวขวานก็อยากทำให้มันเต็มที่สุดความสามารถที่ลูกคนนึ่งจะทำได้ อย่างน้อยก็คือเรื่องการศึกษานี่แหละเพราะว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่เหมือนกำแพงเหมือนไปนกรอบป้องกันในชีวิตเราอะค่ะถ้าภูมิใจแค่ไหนเขาันนี้มีคขาบอเหมอนด็อกเตอร์อสาหมณีนะคือขวัญภาคภูมิใจจากจากการเรียนจากสังคมจากครูบาอาจารย์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในชีวิตขวัญแต่ว่าคาคานาหน้าที่มณีมาอยู่ข้างหน้าค่ะถ้าเกิดว่าขวัญไม่รู้จักเอา เอาองความรู้ประกอบโดยรวมมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวขวนะัญน่ะมันก็คงไม่ได้อะไรแต่สิ่งที่เราจะต้องได้อะไรหลังจากนี้ก็คือเราเรียนไปแล้วอะค่ะเราจะเอามาปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ยังไงในอาชีพในสัมมาอาชีพเราหรือว่ากับบุคคลรอบข้างเราได้ยังไงได้บ้างบอกข้อในใจบอกว่าเอ้พี่ลูกมีแบบปริญญามาแล้วเป็นดอกเอร์แลวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นของขวัญที่คุณพ่อให้ ใช่ก็ก็ทําให้คุณพ่อค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่เคยขออะไรเนาะนอกจากค่าก็จะแบบว่าให้ไปเรียนแต่เช้าให้เรียนให้สูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็สูงสุดแล้วค่ะมีใดต่างขออะไยไหมค่ะก้อกก็ถือว่าเป็นองขวัญหน่ตัวขวัญเองด้วยเนาะ ที่อยากฟังตอนที่มันท้อสุดที่ขวัญแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ขวัญว่าจนได้จนได้จบอ่ะโอ้ยยังไงอออ๋อตอนจอบก็แบบว่าก็อาจารย์อาจารย์แบบว่าเคเรียดมากอ่ะอดูไม่ได้อันนี้ผิดเราจะไม่ผ่านแบบเล่แบบกี้ดอ่ะทุกคน,นกีดวันละร้อยรอบนะขวัญกี้ดวันละสองร้อยรอบ<น>แต่ก็เอาเถอะค่ะเราเรามีหน้าที่ทําแก้ให้มันถูกทําไปเถอะเพราะว่าอาจารย์ทุกท่านเขาไม่ได้ใจร้ายกับเราที่จะให้เราตกหรอก ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ทาใหม่จนกว่ามันจะผ่านสุดท้ายมันก็จะเป็นของเราค่ะมันเป็นน้ำตาแความภูมิใจคือแบบว่าเราแบบซึ้งใจตัวเองไหมคะแบบนับถึงใจตัวเองไหมที่แบบผ่านมาได้ทุกอย่างจนวันนี้ก็เป็นดอกเตอร์ละคือคือคือส่วนตัวเรามันก็อย่างนึงเนาะแต่ว่าแบบขวัญจะบอกว่าคนไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ตัวนะอันไหนที่เราอยากทําให้เขาได้ในตอนที่เขาเห็นทําไปเถอะเพราะว่าอย่างตัวขวัญอะขวัญ ขวัญไม่ได้มีโอกาสที่คุณพ่อมาอยู่ข้างๆไงเราก็เนาะแต่คือคนอื่นที่ไม่ได้เป็นเหมือนขวนะัญอะทําไปก่อนไม่ยังไงเขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกของขวัญตอนนี้หรอกอยากเข้าใจความรู้สึกของขวัญตอนนี้เลยอย,อยากจะบอกอะไรไหมคะแบบศิลปินดาราหลายคนก็บอกสัญานยุ่งบางคนก็อาจจะแบบไม่เรีรรรรนยนไม่จบหรือลูกน้องรุ่นลูกอะไรเงี้ยเราอยากบอกนะก็คืออยู่ที่ อยู่ที่ทัสนคตินะคะแล้วก็อยู่ที่แวดลอ้อมด้วยขวัญก็พอขวัญนจะเรียนจบมามก็ไม่ใช่ว่าง่ายหรอกขวัญก็แบบผ่านอะไรมาเยอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขวัญนอยากให้ทุกคนคิดก็คือเราต้องมีหลักในการใช้ชีวิตอะคะ่ะอย่างอย่างขวัญน,นะขวัญคิดว่าการเรียนกับการทํางานอนะมันต้องควบคู่ไปด้วยกันเหมือนกับขาเราอะ่ะ เรามีขาสองข้างข้างซ้ายแลข้างขวามันไม่มีทางที่เราจะเดินในข้างขวาข้างเดียวมันก็เหมือนกับว่าคนเรามันไม่มีทางที่จะทํางานอย่างเดียวหันบนอย่างเดียวแต่คุณไม่หอาความรู้อะไรเข้าตัวเลยหรือว่าคนไหนที่แบบแก่เรียนแต่คุณไม่เอาความรู้ของคนไปทํางานมันก็ไม่ก่อประโยชน์เพราะฉะนั้นเรื่ององค์ความรู้กับเรื่องการทํางานมันเป็นสิ่งที่มันประจวบที่มันจะต้องทําควบคู่กันอันนี้คุณธรรมะถามค่ะ ฝันม,มีบ้านมีรถมีด็อกเตอร์แล้วก็เลยมีแฟนค่อาอะไมีแฟนถามยิดีด้ก็จะถึงเวลาก็ถ้าใช่ก็มาเองค่ะเราก็ไม่รีบแล้วน,นี่ม่คุยไม่เออไม่ไมีคุยต่อใช่<อ>ก็คือไปยินดีนี่ก็ยินดีกับแม่กับครอบครัว,วจบเลยจ้าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เอาใจเออเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะแม่ไม่ตื่นค่ะจริงจีว่าลงมาเปิดมาแอร์ห้องแม่เย็นช้ำ เพราะว่าบ้านหนูกันนอนมันเป็นเรื่องสําคัญเราแม่ก็คือนอนอยู่ตอนนี้ยังนอนอยู่เราจะมาไม่ไตอนหลับไม่รู้เขาเหมือนกันนอกโลกจริงอ้าวพราแม่เขาจะบอกบอกว่าโตแล้วเลี้ยงมาให้โตให้ทําอะไรเองเป็นก็เนี่ยเป็นแล้วค่ะมาคนเดียวเลยเฉิดฉายมันต้องมีซีนแบบชายหนุ่มชอบอะไรมันี้ดีมันดีโนไม่ต้องค่ะผู้ชายไม่ต้องหนูอยู่ได้หนูเซิร์ไว้พอ โนซีนค no ่ะน okay. ี่ค so ือเราเรียนจบแล้วมันต้องมีผู้ประซีนเรื่องมีผู้เอาไปแต่งงานด้วยอันนี้เนี่ยเับปริญญาหนึ่งสัุกเตอร์โสดดีไหมคะเตอร์แตนี้โสดค่ะจีบได้ไหมเตอร์หวานสามีจีบได้ทมันโผล่เออ